สิ่งที่เพิ่มความอันตรายและความน่ากลัวของอนุมูลอิสระ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย อนุมูลอิสระเป็นตัวที่เรากลัวกันอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่มันจะมีบางอย่างที่มันสามารถเร่งให้เราได้ด้วยว่ามันจะยิ่งแบบทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยมันยิ่งเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวน ถ้ามาจากในร่างกายเราอะค่ะ ในทุกๆครั้งที่ร่างกายเราทำงาน ไม่ว่าเราจะเดินเราจะวิ่งเราจะออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง หรือเรามีการกินอาหารในปริมาณมาก การเผาผลาญอาหารในทุกๆครั้งอะค่ะ มันก็เป็นตัวที่จะเพิ่มให้อนุมูลอิสระเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้ค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยเราก็ควรจะออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ไม่ใช่ออกกำลังกายเหมือนแบบคนออกกำลังกายอย่างหนักอะค่ะ หรือว่าการที่เราใส่รองเท้าส้นสูงอย่างเงี้ยนานๆมันก็เพิ่มสเตรสให้กับร่างกายเรา มันก็ทำให้อนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน หรือการกินอาหารที่ในปริมาณมากๆในแต่ละมื้อค่ะ พอการเผาผลาญอาหารมันเยอะขึ้น อนุมูลอิสระก็เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องเหมือนกับปรับพฤติกรรมเพื่อช่วยลดอนุมูลอิสระด้วย และคราวนี้ค่ะมันก็จะมีตัวเร่งจากภายนอกด้วย อย่างเช่นมลภาวะหรือว่าแสงแดด อันเนี้ยก็เป็นตัวเร่งให้อนุมูลอิสระปฏิกิริยาลูกโซ่ อันเนี้ยมันเกิดขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วมันทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมทำให้ร่างกายเราแก่เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีพวกอาหารการกินที่มันมีสารพิษ มีน้ำ มีอะไรพวกนี้ค่ะ เข้าไปด้วย แล้วที่สำคัญเลยก็คือความเครียดค่ะ ความเครียดเนี่ยเป็นตัวที่เร่งตัวปฏิกิริยาลูกโซ่ของอนุมูลอิสระอันเนี้ยได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวว่าเราเครียดเมื่อไหร่อะค่ะ ให้เราพยายามหาอะไรทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย หรือให้เราแบบหยุดจากความเครียดอันนั้นให้ได้นะคะ ไม่ใช่แค่เครียดจากสมองอย่างเดียวนะคะ แต่เครียดจากร่างกายด้วย อย่างเช่นที่บอกไปอะค่ะ ออกกำลังกายหนักๆ ใส่รองเท้าส้นสูงนานๆ กินอาหารทีละเยอะๆ เรื่องพวกนี้ค่ะ มันเพิ่มความเครียดให้ร่างกายเราเหมือนกัน หรือการหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ อันนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคือ อะไรก็แล้วแต่ที่แสดงว่าร่างกายเรากำลังถูกใช้อย่างหนักอะค่ะ เรื่องพวกนี้ค่ะ ให้เราพยายามลดลงซะ มันก็จะทำให้อนุมูลอิสระค่ะ มันอยู่กับร่างกายเราน้อยจำนวนมากที่สุด และเราก็ทานสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปเพิ่มอะค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายเราอะค่ะ มีความแก่ลงแบบช้าๆ มันไม่แก่เลยไปไม่ได้ แต่มันจะแก่ลงแบบช้าๆ แล้วมันจะทำให้ร่างกายเราอะค่ะเหมือนกับมีสุขภาพที่ดีอยู่กับร่างกายเราไปนานๆ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะมีอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการชะลอความแก่พวกนี้อีกอะค่ะ สามารถคอมเมนต์แล้วก็สามารถติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้ เพราะว่าจะมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาให้เรื่อยๆเลยนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ